ครับ ต่อไปมาดูข้อ 23 กันครับผม กำหนดให้ a b เป็นค่าคงตัวที่ทำให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ ax ลบ ab มีเส้นตรงสัมผัสที่จุด x เท่ากับ a บวก b เป็นเส้นตรง y เท่ากับลบ x บวก 5 จงหาค่า a ที่เป็นไปได้ทั้งหมด สำหรับข้อนี้ก็ต้องใช้ความรู้ของเรื่องแคลคูลัสมาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าคำว่าสัมผัส บอกถึงอะไร ปกติเส้นตรงหรือว่าสมการกราฟอะไรต่างๆ ถ้าสัมผัสจะพูดถึงความชันนะครับ ความชันก็คือ first derivative หรือว่าเป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาวาดรูปดูก่อน อันนี้พี่วาดแบบมั่วๆเลยนะครับ แต่ว่าจะแค่แสดงคอนเซปต์ให้ดู สมมติว่าอันนี้เป็น fx นะครับ และจุดนี้คือจุดที่ x เท่ากับ a บวก b และถ้าเขาบอกว่าเส้นตรงที่สัมผัสจุดนี้ คือ y เท่ากับลบ x บวก 5 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ความชันของเส้นตรงเส้นนี้จะต้องมีค่าเท่ากับความชันของจุดจุดนี้ ความชันของกราฟณจุดจุดนี้ใช่ไหมครับ แต่ความชันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับอะไร อนุพันธ์อันดับหนึ่ง หรือจะเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันก่อน หาค่าความชันของกราฟ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ ax ลบ ab ได้ว่า อันนี้ก็เป็นอนุพันธ์นะครับ อันนี้ อนุพันธ์อันดับหนึ่งของ x กำลังสองก็ออกมาเป็น 2x ใช่ไหมครับ อนุพันธ์ของลบ ax ออกมาเป็น ลบ a เมื่อเทียบกับ x ค่าคงที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เหลือ0เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ ก็จะได้ว่าความชันณจุด x ใดๆ ของ f(x) ก็คืออะไรครับ คือ เจ้าอนุพันธ์อันดับหนึ่งนี้ใช่ไหมครับ แต่เราลองมาดูรูปอีกทีหนึ่ง เราได้แล้วว่าความชันของไอ้เส้นสีชมพูหรือไอ้ตรงดำๆนี้นี่ ของมันคือ ลบ 2x โทษครับ 2x ลบ a ใช่ไหมครับ แต่เราต้องการที่จุดจุดนี้ ใช่ไหมครับ จุดจุดนี้ เพราะฉะนั้น ต้องทำไงต่อ ก็จะได้ว่า ความชันของกราฟ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ ax บวกลบ ab ณจุด x เท่ากับ a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องมีค่าเท่ากับ ความชันณจุด a บวก b ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่งงนะ ก็แทนค่าเข้าไปเลย เป็น ความชันหามาได้แล้วว่าเป็น 2x ลบ a ใช่ไหมครับ 2x ของเราคือ a บวก b ลบ a อันนี้ได้เป็น 2a บวก 2b อันนี้เป็น2เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เท่ากับ 2a บวกด้วย 2b ลบ a มีค่าเท่ากับ a บวกด้วย 2b ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความชันของจุดตรงนี้ มีค่าเท่ากับอะไร ได้ว่า m หรือ slope เท่ากับ a บวก 2b คือตรงนี้นี่เอง แต่ความชันตรงนี้ต้องมีความชันเท่ากับความชันของเส้นตรงใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันสัมผัสที่จุดเดียวกัน นะครับ ความชันของเส้นตรงหายังไง ก็มีวิธีหาได้หลายแบบนะครับ ปกติเราสามารถเขียนได้เป็นใน y เท่ากับ mx บวก c ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราได้แล้วว่า y เท่ากับลบ x บวก5เพราะฉะนั้นความชันตรงนี้ก็คือลบ1ก็เลยได้ว่า ความชันของอะไร ความชันของ fx ที่ x เท่ากับ a บวก b ต้องเท่ากับความชันของเส้นตรง ความชันของ fx ที่ x เท่ากับ a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 2ก็ได้ว่า a บวก 2b มีค่าเท่ากับลบ1ใช่ไหมครับ เก็บไว้ก่อน เราได้ว่า a บวก 2b เท่ากับลบ1เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เรามาดูว่าเราจะหาข้อมูลยังไงที่ทำให้ได้ค่า a ออกมาได้ น้องรู้1สมการแต่มี2ตัวแปรต้องมีอีกสมการหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้จริงไหมครับ ถ้าน้องรู้พิกัดของ x อันนี้น้องสามารถรู้พิกัดของ y ได้หรือเปล่า ก็ต้องได้นะครับ เพราะว่าเรามีสมการของ fx เพราะฉะนั้นเราก็ ทำการ แทนค่า x เท่ากับ a บวก b ลงไปใน fx จะได้ว่า f a บวก b มีค่าเท่ากับ x กำลังสอง x คือ ab ลบด้วย a คูณ x x คือ a บวก b แล้วก็ลบ ab นะครับ a บวก b กำลังสองเป็น a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง นี่ก็ลบ a กำลังสองไหมครับลบ ab แล้วก็ลบ ab อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็ตัดกันไปซะ ส่วนตรงนี้ก็ตัดกันอีกใช่ไหมครับ อันนี้งงไหม ก็จะได้ว่า f ของ a บวก b มีค่าเท่ากับ b กำลังสอง นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจุด a บวก b กับ b กำลังสอง อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นจุดสัมผัส ถ้าเป็นจุดสัมผัส แสดงว่ามันก็ต้องอยู่บนเส้นตรงด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็ได้ว่า แทนจุด a บวก b b กำลังสอง ลงในสมการเส้นตรง y เท่ากับลบ x บวก5ได้ว่า b กำลังสองเท่ากับลบ a บวก b บวก5เท่ากับลบ a ลบ b บวก5น้องก็จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a มีค่าเท่ากับ ลบ b กำลังสองลบ b บวก5นะครับ อันนี้เป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่ง งงไหมเอ่ย แต่ตอนนี้เรามี2เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกที่ได้คืออะไร คือ a บวก 2b เท่ากับลบ1และเงื่อนไขที่2คือ a เท่ากับลบ b กำลังสองลบ b บวก5เพราะฉะนั้นพี่จะเขียน2เงื่อนไขนี้ใหม่ เพื่อนำมาแก้สมการกัน ก็คือ a บวก 2b เท่ากับลบ1ใช่ไหมครับ อีกอันนึงที่เพิ่งหามาก็คือ a เท่ากับ b กำลังลบ b กำลังสองลบ b บวก5 ใช่ไหมครับ อันนี้ ตรงนี้เขียนใหม่ได้เป็นอะไร ได้เป็น a ก็คือลบ 2b ลบ1อันนี้ก็ a อันนี้ก็ a เพราะฉะนั้นด้านขวาต้องเท่ากัน ก็จับมันมาเท่ากันซะ ลบ b กำลังสองลบ b บวก5เท่ากับลบ 2b ลบ1ย้ายข้างสมการ0เท่ากับ b กำลังสองลบ b ลบ6คราวนี้ทำไงต่อ ก็ต้องแยกตัวประกอบใช่ไหมครับ เป็น b สักวงเล็บหนึ่ง อีกหนึ่งก็ b ทำยังไงให้อะไรคูณกันได้เป็นลบ6แล้วบวกกันได้ลบ1ลบมันมากกว่าก็ต้องใส่ไว้ตรงนี้ อันนี้น้อยกว่าก็ใส่ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า b เท่ากับลบ2ไม่ก็3อันนี้จริงไหมครับ ดูตามนะครับ ต่อไป รู้แล้วว่า a มันคือลบ 2b ลบ1เพราะฉะนั้นก็แทนไป ถ้า a เป็นลบ2โทษครับ ถ้า b เป็นลบ2 a จะเป็นอะไรเอ่ย ลบ2คูณลบ2เป็น4 4ลบ1เป็น3ใช่ไหมครับ ถ้า b เป็น3 a เป็นลบ2คูณ3เป็นลบ6ใช่ไหมครับลบ6ลบ1เป็นลบ7เพราะฉะนั้นค่าของ a ที่เป็นไปได้ก็จะมี2ค่าคือ3กับลบ7ใช่ไหมครับ สำหรับข้อนี้ เราก็เลยตอบว่า ค่าที่เป็นไปได้ก็จะมีลบ7กับ3นะครับ ครับ มาสรุปความรู้ที่ใช้ในข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของแคลคูลัสนะครับ การหาความชันของเส้นตรง และการหาความชันของกราฟต่างๆ จุดหลักเลยก็คือสำหรับข้อนี้ เราต้องนำความชันของเส้นตรง มาเท่ากับความชันของกราฟณจุด x เท่ากับ ab และแก้สมการออกมา และอีกอันนึงก็คือนำ เรารู้พิกัด x ของ จุดนี้ใช่ไหมครับนำลงใส่ใน fx ก็จะหาพิกัด y ได้ พอหาพิกัด y ได้แล้ว ก็นำ ไอตัวคู่อันดับที่หาได้นี่ เอามาใส่ลงในแทนลงในสมการเส้นตรงเพื่อจะที่จะได้สมการอีกอันหนึ่ง ก็จะได้เป็น2สมการ2ตัวแปรใช่ไหมครับ ทำนี้ก็จะสามารถแก้หาค่า a กับค่า b มาได้นะครับ ซึ่งปรากฏว่าค่า a ที่ออกมาก็จะมี2ค่าก็คือลบ7กับ3นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบลบ7กับ3ครับ